게 뭐뭐가 있는지.
어, 저도 개인적으로 과일하고 이렇게 얼음을 같이 가는 걸 좋아해요. 스무디처럼 먹을 수 있게. 그래서 딱 그렇게 하고 있습니다.
ปกติเวลาทำน้ำปั่นนะคะผมจะเป็นคนที่ชอบปั่นผลไม้กับน้ำแข็งนะครับเหมือนสมูทตี้ก็เลยทำแบบนั้นอยู่นะครับ
그리고 저도 시럽은 별로 안 좋아하긴 하거든요.
ผมก็ไม่ค่อยชอบใส่ไซรัปด้วยเหมือนกัน
จริงๆมันก็ไม่จำเป็นหรอกเนอะเพราะว่าที่โลตัสอะวัตถุดิบเขาเป็นยังไง
สดคุณภาพมากเลยค่ะ
นี่สดได้คุณภาพแล้วก็มีความหลากหลายเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องใส่หรอกเนาะสลงไซรัปอะเราแบบแค่วัตถุดิบมันดีอยู่แล้วมันก็จะหวานมองไปก่อนมองไปก่อนเธอไม่ต้องฟังฉันก็ได้ฉันไม่ติดอันนี้เป็นเป็น golden moment ของคุณอะอะไร
พี่พี่ไดเห็นที่เขียนไว้ในเอกสารไหมคะที่เขาเลือกมา
เธอเธอใช้คำว่าเอกสารเหรอของเราเรียก post it แต่เธอใช้คำว่าเอกสารทำไมเธอเขียนว่าไง
เขียนว่าอยากกอดเธอจุง
แล้วเธออะไรเขียนว่าอะไร
เอาตามที่เขียนเลยใช่ไหม
เอาตามที่เขียนความจริงที่เขียนในเอกสารอะ
เขียนว่ารักและคิดถึงและนึกถึงอยู่เสมอ
เราอะ
เขียนว่าเราไปเดทกันเถอะ
มีคำถามค่ะ
토핑 어떤 거
เลือกท็อปปิ้งไหมครับ
삐뽀?
ไม่เป็นไรเอามาทั้งอันเลยเดี๋ยวเขาเอาไปกินที่บ้านได้
아
ยากแกะให้ด้วยผู้ชายแกะเยลลี่ให้ฟินไม่ไหวผู้ชายแกะเยลลี่ให้อ่ะ
บ้านเราใช้ปากแกะผิดนะ
ทำไมเธอไม่สอนเขาล่ะ That's not the right way ท้าให้เธอเอามาแล้วก็ทำให้เขาดูว่าวิธีที่เธอกิน
อีกหนึ่งค่ะพี่ไดอีกหนึ่ง
อีกหนึ่งเขาแกะผิดนะคะวิธีการกินบ้านเราเขากินอย่างนี้ค่ะอย่างนี้เลยมือจะเหนียวไหมคะนั่นน่ะ
มันแกะไม่ค่อยได้อ่ะได้แล้วครับ
됐다 됐다.
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
นี่นะคะใส่เยลลี่ลงไปเล็กน้อยนะคะเพราะมือสั่นไงตื่นเต้นไงเจอสาวสวยทั้งสามคนเขาก็ต้องตื่นเต้นเป็นธรรมดาจริงนี่พรุ่งนี้เรานัดกันอีกไปที่ไหนดีไปด้วยกันหมดเลยเนี่ยไปส่องกันว่าไปไปที่ไหนมันจะเพลินดีนะไปด้วยกันแบบนี้ไปด้วยกันไปได้ไกลโทษนะทำไมมีเสียงครวญครางตลอดเวลาหน้าหน้าอย่างเงี้ย
<laughs>
อืมคุณจอย อะไรคะคุณจอย
แว่นแว่นมันฝ้ามองไม่ค่อยชัด
อันนี้เขาเรียกว่าเบอร์ว่ารักแถบ
ฮะ
แบบว่ารักเธอ นั่งอยู่อืมอ่าเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอออะไรนะ
น่ารักเนาะ
แล้วไงอีก
หล่ออะขาวด้วยดูจมูกกับปากสิ
เออฉันชอบบ้านเธออยู่ไหนเดี๋ยววันหลังไปเล่นด้วยชอบมากเลยนั่งดูเลยอืมอืมอ่ะเธอพากไปอีกฉันชอบเอาพากอีกเดี๋ยวพากอีกมาแล้วฮะอยากให้เชียร์ด้วย
같이요? 음,
อ๋อฉันนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวเชียร์ด้วย yes one two three cheers แล้วคุณจอยนี่จะเป็นเพื่อนที่น่ารักมากนะเวลาไปเที่ยวไหนต้องมีคนแบบคุณจอยไปด้วยเชิญทางด้านนี้เลยค่ะ เป็นไงมั่งคะ หลังจากที่ต้องทำน้ำปั่นเสิร์ฟสามสาวของคุณรู้สึกเหนื่อยบ้างไหมคะ
열심히 스무디를 만들어 주셨어요. 힘들진 않으세요?
아, 전혀 힘들지 않고 재밌었는데 앉아 계신 분들이 지루하지 않았을까 <laughs> 걱정되네.
คือผมรู้สึกว่ามันสนุกมากเลยนะคะไม่เหนื่อยเลยผมแค่เป็นห่วงว่าแฟนๆที่นั่งอยู่จะเบื่อหรือเปล่า
다행입니다.
โอเคงั้นโล่งอกแล้วครับ
ไม่เบื่อไม่เบื่อ อยากให้อยู่ตรงเนี้ยทำไปนานๆเลย ได้ นั่งไปเรื่อยๆ
어, 어떻게 태국에 살아야 될까요? <laughs>
งั้นผมต้องมาอาศัยอยู่ที่ประเทศไทยเลยปะคะ
อันนี้พูดแทนทุกคนนะ Please don't go home.
하지만 저희 집 강아지가 기다리고 있습니다.
แต่ว่าน้องสุนัขของผมรออยู่นะครับ
เราทำไงดีอ่ะ เราก็รอเหมือนกันนะ
자주 올게요.
ผมจะมาบ่อยๆไงครับ
เจอกันได้ที่
어디? 음,
เจอกันได้ที่ เราจะไปรอใต้ต้นไม้ที่เขาปลูกไว้วันนี้
우리 나무 앞에서 만날까요?
เจอกันหน้าต้นไม้ที่ผมปลูกไว้วันนี้นะครับ
나무가 자랄 때 한 번씩 만나면 좋겠네요.
ผมว่านะเราสัญญากันว่าเรามาเจอตอนที่แบบต้นไม้มันก็จะเติบโตใช่ไหมครับเราก็นัดเจอกันข้างหน้าต้นไม้นั้น
นานไปอยากเจอทุกวัน
<laughs> 맨날 보면 자란지 몰라요.
แต่ว่าถ้าเราไปดูต้นไม้ทุกวันเราจะไม่รู้เราจะสังเกตไม่ค่อยได้ว่าตกลงมันโตหรือไม่
นานๆทีจะได้มีการคิดถึงกันเกิดขึ้นนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ มีใครอยากจะส่งใจจะ mini heart อะไรให้เขาอีกไหมคะ นี่ อันนี้อะไรคะ นี่ บอกรัก บอกรักกันไปมา นี่เขา I love you กับคุณนะคะ นี่ บรรยากาศ อุ้ยฟินไม่พักจริงๆ ด้วยน้ำตาไหลเลยเหรอ โอ้คงดีใจใช่ไหมที่ได้เจอเขาสักที เอาละค่ะ และอ้าโอเค
네. 아,
ตรงกลางด้วยดิ กลางนิดนึง
어디 있어요? 어디 있어?
ตรงไหนครับ
โอเค มีตรงไหนอีกไหมคะ เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะ ได้เวลาที่เราจะไปที่เกมต่อไปค่ะในวันนี้นะคะ เดี๋ยวดนตรีเบาให้นิดนึงนะจ๊ะ ในวันนี้เมื่อทุกคนมาถึงเราได้ให้คุณกรอกเอกสารตรงนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอกสารนี้นะคะ เราก็ได้ให้คุณแจ้งชื่อหมายเลขที่นั่ง เบอร์โทรศัพท์ และความในใจที่คุณอยากจะบอกกับเขา
어.
ช่วงเวลาต่อไปนี้ ถ้าเราจะให้มัวมานั่งล้วงมานั่งจับไปจับมา มันจะใช้เวลานาน เราจะให้เขาเป็นคนหยิบและจับเอกสารที่คุณกรอกเอาไว้ โดยเมื่อเราหยิบชื่อของคุณขึ้นมา เราจะอ่านชื่อพร้อมกับเบอร์โทรศัพท์ แล้วคุณจะต้องพูดในสิ่งที่คุณอยากจะพูดกับเขาด้วยตัวของคุณเองค่ะ ซึ่งใครเขียนอะไรไว้อะปฏิบัติตามนั้นด้วยนะ โอเค Are you ready?
Let's go.
Okay, let's go. มาค่ะ สามคนนะคะ
와, 여기서 어떻게 세 개를 뽑지?
มันเยอะมากเลยเลือกแค่สามอันได้ไงเนี่ย
<laughs> 일단 여기서 하나 뽑을게요.
งั้นเลือกจากฝั่งนี้อันหนึ่งเนาะ
아,
อ่านออกไหมเนี่ย
음, 네.
อยากจะให้อ่านทีเดียวหรืออ่านไปเรื่อยๆ ตอนนี้ทุกคนคือมองเขาอย่างเดียวแล้ว พูดแล้วนะ อันนี้คือ before นะคะ ที่เราจะเก็บภาพเอาไว้นะคะ เราทุกคนจะเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ
나, 나락 막.
เออ โอเค เราลงมาตรงนี้เราชอบ ซอฟ
I love you so much.
Me too.
ก็มาประเทศไทยบ่อยๆนะคะ พวกเราจะคิดถึง คุณ
No, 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 no,
อ่านตามนี้เลย
no. มาประเทศไทยบ่อยๆนะคะ ไม่ได้ ต้องอย่างนี้
이 게 진짜 이 마음을
นี่ สมมติว่า
다 해가지 고
เขา
<laughs>
มา นี่ มองตา แล้วสะกดจิตเขา
이런 거 말 고
มาประเทศไทยบ่อยๆนะคะ
진심이 있을 거 아니에요.
อ่ะ มาค่ะ เออ มา มือเย็นเชียว มาค่ะ
많이 참았거든요.
มาประเทศไทยบ่อยๆนะคะ พวกเราจะคิดถึงคุณทุกวันเลยค่ะ จะคอยติดตามผลงานนะคะ แล้วก็จะ support คุณตลอดไปค่ะ
ขอบคุณค่ะ
그 정도라고 드리고 싶었던 말씀이.
มาค่ะ คนที่สอง เชิญต่อได้เลยค่ะ มือเย็นมากเลยคุณน่ะ จริง ไหวไหมลูก หายใจเข้าลึกๆก่อน หายใจเข้าลึกๆก่อน
รักซอจุนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณโรตัสนะคะ ที่พาซอจุนมาหาพวกเรา จะเป็นลูกค้าตลอดไปเลยค่ะ ซอจุนหล่อมากๆเลยค่ะน้องมูซา
ขอบคุณครับ
ไปทวง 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 คนนี้เด็ดค่ะ คนนี้เด็ด เธอ เธอบอกเขาคนนี้อยู่ตรงหน้าแล้วไหนเธอเล่าให้ฉันฟังซิ เมื่อกี้เขาหันมาบอกเราว่า พี่หนูบนไว้ด้วยนะ เล่าซิเรื่องมันเป็นยังไง
หนูหนูหนูมากับพี่คนหนึ่งค่ะก็เลยแบบอุ้ยอยากเป็น lucky draw อะไรอย่างเงี้ยพี่เขาก็เลยบอกว่าให้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่นี้ <laughs> แล้วก็แบบว่าเนี่ยให้เอาหนูเอาบัตรมาวางแล้วก็ขอให้เนี่ยหนูเป็นผู้โชคดีบนเวทีกับคุณ ParkSeoJon แล้วก็แบบเดี๋ยวหนูจะเอาของมาให้ค่ะ
หนู หนูบนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านไหนบ้างคะ
ไม่หนูบอกว่า
โดยรวม
โดยรวมค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในในในที่หอประชุมนี้
และความฝันของคุณเป็นจริงแล้ว ดิฉันแนะนำให้คุณเดินช้าๆ take your time แล้วก็ค่อยๆ slowly dolly in เข้าไปหาเขา แล้วทำตามที่ใจคุณปรารถนา โดยมีพวกเราและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอย support คุณ แหมไฟน่าจะ dim แล้วเหลือตรงกลางนะ จะได้เป็น moment ของเขา
ParkSeoJoon 오빠. 제가 당신이 되면 <laughs> 열심히 살 할게요.
와.
사랑해.
ถ้าได้เลือกเป็นผู้โชค ดี
You are number one.
ตั้งใจลดน้ำหนักนะคะ
เธอ ฉันฟินแทนเขา เดี๋ยวเขามีของขวัญมอบให้คุณด้วย เห็นไหมคะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ บางคนบอกว่าฉันก็ขอเหมือนกัน เดี๋ยวจะให้เธอแชร์ วิธีการบนของเขาไปแล้วเหรอบ๊ายบายอย่าลืมบอกด้วยนะ ว่าบนยังไงอ่ะ จะบนบ้าง โอเค วันพร้อมจะเรียนหรือยังคะ Repeat after me
오케이.
โอเค น่ารักแบบนี้
น่ารักแบบนี้
ก็ว้าวุ่นเลย ว้าวุ่น
วะ วาอุน
เลย
เลย
yes น่ารักแบบนี้
น่ารักแบบนี้
ก็ว้าวุ่นเลย
วาอุนเลย
โอเค one more time
오케이.
I พูดก่อน and you follow me นะ
오케이.
พูดยาวๆนะ ยาวๆ เขาจะได้อัดคลิปแล้วก็เอาไปเปิดวนๆได้
오케이.
โอเค น่ารักแบบนี้ก็ว้าวุ่นเลย
아, น่ารักแบบนี้ว้าวุ่นเลย
เก่งมาก โอเค
พี่คะฟังได้นะคะ เขาจะรับโทรศัพท์
천천히 올라오세요.
เดินมาช้าๆก็ได้นะครับ
เออ เนี่ยเป็นซีนที่พระเอกโทรหานางเอกอยู่ไง
기분이 어때요?
รู้สึกยังไงบ้างครับ
จริงเหรอ
Oh my gosh, I'm so happy.
วางได้อะค่ะ
안녕하세요.
สวัสดีค่ะ เอาปรบมือก่อนเลยค่ะ ความรู้สึกของคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ไม่ได้คิดว่าจะมี moment นี้ไม่ได้มูค่ะ
너무 만나고 이게 말 믿기지가 않는데
โอเค
สายก่อนก็ได้นะคะ 전화 를 안 끊으셔가지고
ค่ะ เอ่ออันนั้นเป็นเบอร์ของทีมงาน backstage นะคะ ไม่ใช่เบอร์เขา
이거 전화번호
เมมไว้แล้ว
아니고 저희 스태프 거 니 까 괜히 막
ไม่ต้องไม่ต้อง save save ไปโทรไปก็คือรับจ้างงานอย่างเดียวจาก event organizer
전화하거나 그러 면 우리 스태프이 받는 거라고.
เพื่อโลตัสเราทำได้ค่ะ
또
โอเค วางโทรศัพท์มือถือของคุณลงก่อนนะคะ แล้วให้คุณอ่านสิ่งที่อยู่บนเอกสารที่คุณกรอกไว้ ฉันชอบคำว่าเอกสารมากเลยนะ
Okay, um, in English. So, through all of your commitment, discipline, dedication, and your best effort, that's why I am here today. Keep up all the good work, and I'm keep. Um, I will continue supporting you. Thank you, Sandra.
ขอบคุณค่ะ
มีของที่ระลึกมอบให้ด้วยไหมคะ ตอนนี้พี่แนะนำว่าอย่ามองอะไรให้มองเขาอย่างเดียว แล้วจดจำไว้
You would like me to, to look at
ลุกใกล้ๆเลย ลุกใกล้ๆ and ลุกนานๆเออลุกนานๆ เดี๋ยวไม่ได้ลุกแล้วนะ เพื่อนถ่ายรูปให้เพื่อนหน่อยสิ
밑에 계신 친구분들이 사진 좀 좀 많이 찍어달라고.
아, 아,
จะบอกให้นะคะว่าของขวัญของคุณไม่ธรรมดาค่ะ เป็นเซอร์ไพรส์
What's your name?
N O I this is the biggest surprise for you อันเนี้ยไอ้ลูกเบสบอลนี่มันมาจากไหนล่ะคะคุณ
มองกล้องตรงนี้ก็ได้ค่ะ
네, 어, 네, 한국에서 가지고 온 거예요.
เอามาจากเกาหลีเองอะค่ะลูกเบสบอล
ก็คือเป็นลูกเบสบอลที่เขาวางเอาไว้บนหัวเตียงอะแล้วเขาก็แบบ เอ๊ะจะไปเมืองไทย
뭐 비슷하 죠. 예.
ประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละ
จะไปเมืองไทยจะเอาอะไรติดไม้ติดมือกลับไปให้แฟนดีนะ เราก็ก็เลยหยิบมาเลย
아, 이거 다
แล้วก็เขียนชื่อเพื่อให้ทุกคืนก่อนนอน เราก็คิดถึงเขา เขาก็คิดถึง เออเราคิดไปก่อนไม่เป็นไร คิดไม่คิดไม่เป็นไร เราคิดว่าเขาคิด โอเค
매일매일 보고 싶죠?
แต่ผมคิดถึงทุกคนทุกวันเลยนะ
그럼요, 그럼요.
ทุกวันเลย
น่ารักแบบนี้ก็ ใช่ เนี่ยเขาวาวุ่นแล้ว
<laughs> 제가요?
ผมเหรอครับ
아니 요. 별로 귀여운 사람 아니에요.
ผมไม่ได้เป็นคนน่ารักนะ
แล้วเป็นคนแบบไหนอ่ะ
어, 열심히 사는 사람. <laughs>
ผมเป็นคนที่ตั้งใจเต็มที่ในทุกๆอย่าง
แล้ววันนี้นะคะเขาก็ตั้งใจที่จะมาพบกับทุกๆคน ตั้งใจที่จะมามอบความสุขให้กับทุกคน เชื่อว่าตอนนี้ไม่ใช่แค่พวกคุณทุกคนที่ฟินนะคะ เขาก็ฟินเช่นเดียวกันที่มาที่นี่แล้วอ่ะมีคนให้การต้อนรับเขาดีขนาดนี้ บอกแบบนี้นะว่าพวกคุณอ่ะอาจจะรู้สึกว่าเออฟินกับการถือกล้องแล้วได้ถ่ายรูปเขาใช่ไหมแต่เนี่ยยืนอยู่ตรงเนี้ยแล้วเราเห็นสายตาของคุณทุกๆทุกๆทุกๆทุกคนน่ะเรารู้แล้วเราสัมผัสได้อะว่าพวกคุณน่ะ happy แล้วก็ดีใจกันขนาดไหน ดีใจไหมคะ ถ้าดีใจขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
해가지고 엠씨분이 여기서 질문을 드리겠다고 지금 이렇게 팬분들이 이런 팬 프로젝트도 준비해 주시고 이벤트도 준비해 주셨는데 오늘 그리고 지금 어떠신지 소감 부탁드립니다.
어, 일단 음, 제가 열심히 그냥 제 직업을 위해서 열심히 살아왔을 뿐인데 이렇게 많은 사랑을 받는 거에 대해서 항상 어, 뭐랄까 이렇게 많은 사랑을 받아도 되나? 그런 생각이 들어요.
ก็คือผมรู้สึกว่าผมมีอาชีพเป็นนักแสดงใช่ไหมคะ ผมก็ตั้งใจแสดงแล้วตั้งใจทำงานในหน้าที่ของผม แล้วพอผมตั้งใจทำในสิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมควรจะทำ กลับมีแฟนๆมากมายที่คอยส่งกำลังใจคอยส่งความรักให้ผม บางทีผมคิดว่า เอ๊ะ เราดีพอที่จะรับความรักที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้หรือเปล่าอะครับ
어, 그래서 때로는 어, 이런 순간이 너무 소중하고 감사한데 어, 때로는 이 순간이 멀어지면 어쩌지 하고 무서울 때도 있는 것 같아요.
ก็คือรู้สึกว่าเรามีความสุขมากๆในช่วงเวลาที่ผมได้เจอแฟนๆแบบนี้ รู้สึกว่ามันสำคัญมากๆพิเศษมากๆ แต่บอกตรงๆก็เคยกังวลใจเหมือนกันว่าถ้าโมเมนต์แบบนี้มันหายไปเราจะทำยังไงดี
어,
안 없어질 거라고 밑에서 아주 크게 얘기를 해주시네요.
우리 가
บอกโลบอกโลตัสได้ เดี๋ยวเขาจัดให้ใหม่
로터스와 함께 얼마든지 돌아오실 수 있어서
우리가 사는 곳이 다르고 언어는 다르지만 어, 감정이라는 건 똑같이 같은 감정을 느낄 수 있는 것 같아요. 그래서 어, 오늘 이렇게 함께한 시간처럼 소중한 감정들을 여러분들이 느낄 수 있게 계속해서 열심히 좋은 작품 많이 하면서 다시 만날 날을 또 기다리겠습니다.
คือประเทศที่เราอยู่ก็ไม่เหมือนกัน ภาษาที่เราพูดก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ แต่ความรู้สึกที่เรารู้สึกอยู่มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกัน ผมว่าผมก็จะตั้งใจเต็มที่เพื่อที่จะหาโอกาสกลับมาหาทุกคน แล้วก็มีผลงานดีๆ เพื่อที่จะตอบแทนนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนจดจำโมเมนต์ที่ดี แล้วก็ความรู้สึกที่พวกเรารู้สึกอยู่นะครับ
ขอบคุณครับ
แล้ว
감사합니다.
จะกลับแล้วอ่ะมีอะไรให้เราแบบฝากไว้ให้เราได้ติดตามไหมเผื่อทุกคนคิดถึงจะได้ติดตามต่อไปค่ะ
이제 진짜 헤어질 시간이 다가와가지고 앞으로 우리가 만나 볼 수 있는 작품, 기대하는 작품이 뭐가 있을지 앞으로 활동 계획 부탁드립니다.
어, 일단은 십일월에 이제 더 마블스가 개봉을 하는 것 같고, 그리고 십이월에는 넷플릭스로, 넷플릭스 오리지널 시리즈로 아마 여러분들 만날 수 있을 것 같아요. 어, 정말 열심히 촬영했으니까 어, 재밌게 즐겨주셨으면 좋겠습니다.
ในเดือนที่ สิบเอ็ด นะคะ เดือนพฤศจิกก็จะมีเอ่อ The Marvels นะคะ ทุกคนน่าจะเจอผมได้ในเรื่อง The Marvels แล้วก็ในเดือนธันวาเดือนที่ สิบสอง นะคะ ก็จะมีซีรีส์จาก Netflix Original Series นะคะ อยากให้ทุกคนติดตามด้วย หวังว่าทุกคนชอบ เพราะว่าผมตั้งใจถ่ายมากๆเลยนะครับ
ทิ้งท้ายค่ะ เพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นการ bye bye กันแล้วเนาะ
이제 진짜 마지막 인사예요. 마지막 인사 부탁드릴게요.
네, 어, 일단 Thank you, Lotus. <laughs> 아, 그리고 음, 로터스 덕분에 이렇게 많은 분들과 좋은 시간을 갖게 됐는데요. 어, 정말 자주 어, 만나 볼 수 있었으면 좋겠고요. 어, 저도 그러기 위해서 노력할 테니까요. 어, 다들 항상 건강하게 잘 지내다가 또 이렇게 만났으면 좋겠습니다.
ก็คืออยากจะขอบคุณโลตัสอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าโอกาสโลโอกาสที่เราได้มาตอนนี้นะคะก็คือโลตัสสร้างให้นะครับช่วงเวลาที่มีความสุขแบบนี้นะครับก็คืออยากจะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ผมก็อยากจะมาเจอทุกคนบ่อยๆนะคะผมก็จะตั้งใจเต็มที่เพื่อที่จะหาโอกาสมาหาทุกคนบ่อยๆนะครับอยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ
감사합 니다.
งั้น
사랑합니다.
งั้นตอนนี้นะคะ เปิดโอกาสให้เขา bye bye ทุกๆคนในทุกเราหนีไปข้าง
저희 둘을 일단 퇴장을 하고 ParkSeoJun 씨와 우리 팬분들과 손인사, 눈빛 교환 마음껏 해주시기 바랍니다.
이쪽부터.
ฝั่งนี้ก่อนนะคะ
여러분 감사합니다. 지금까지 ParkSeoJun이었습니다. 반갑습니다. 감사합니다.
และนี่ก็คือ Lotus
ครับถอยไปเลยถอยไปเลยครับ ถอยไปเลยครับ